ซีเอมี่เปิดชีวิตคู่ สิบเก้า ปีที่ไม่มีอะไรเข้ากันแต่อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้เพราะ สิบเก้า ปีแล้วคู่รักซีศิวัฒน์และเอมี่กลิ่นประทุมคบหากันจนแต่งงานและใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะ ซึ่งวันนี้ทั้งคู่เองก็ได้ควงแขนกันมาเปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม ถึงความรัก สิบเก้า ปีที่ไม่มีอะไรเข้ากันได้เลย ความแตกต่างการปรับตัว ซึ่งหนุ่มซีเผยว่าคบมา เก้า ปีแล้ว แล้วก็ Anniversary สิบ ปี รวมกันเป็น สิบเก้า ปีค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเราสองคนจะทนกันได้นานขนาดนี้ เพราะทั้งคู่ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่คบกันเลย ไม่เข้ากัน ไม่มีอะไรเหมือนกันจนกระทั่งในวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่เข้ากันสักอย่างค่ะ ซึ่งซีบอกว่าไม่ทราบว่าคู่อื่นเป็นยังไง แต่คู่อื่นอาจจะมีช่วง puppy love เป็นช่วงมีความสุข เราก็แบบนั้นแต่สั้นมาก เพราะว่าเราสองคนเกิดมาที่เป็นผู้นำทั้งคู่ ก็จะเลี้ยงน้องดูแลครอบครัว ซึ่งผมเองก็มีความเป็นผู้นำ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก เมื่อสองคนมาเจอกันก็เหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีความเป็นตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงขัดแย้งกันอย่างมหาศาล ซึ่งเอมี่บอกว่าจะเป็นแบบฉันก็มีเหตุผลของฉัน เธอก็มีเหตุผลของเธอ แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ ซึ่งรู้สึกว่าทางนี้คือดีกว่า แต่พอไปมามามันกลับกลายเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน โดยที่มันแปลกๆ โดยที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนฉันได้แน่นอน แต่พอคบกันทำไมฉันไม่ยอมฟังเธอ ทำไมเธอถึงยอมฟังฉัน ซึ่งซีบอกว่าเหมือนเรามีวิวัฒนาการทางด้านความคิด โดยเฉพาะระบบบริบทความรัก มันเปลี่ยนแปลงไปตอนไหนก็ไม่รู้ ในช่วงแรกคือสองคนที่ชอบกันมาก แต่นิสัยเป็นสิ่งที่ไม่ชอบเลย เมื่อก่อนไม่ใช่แล้ว คิดว่าจะมาเติมเต็มแล้วมันล้นแก้ว เราก็ มาด่ากัน ด่ากันตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่งเราก็กลับไปฟังอีกฝ่ายหนึ่ง โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเขาและผมไม่ใช่สเปคของกันและกันตั้งแต่แรก ซึ่งคิดว่าน่าจะไปด้วยกันไม่รอด จนกระทั่งเราทะเลาะกันในช่วงปีแรกหรือว่าจะหยุดคุยกันแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว พอเราเดินหน้าไปในบ้านของเขาก็เดินมาจับมือว่า เฮ้ย หรือว่าอีกสักฮึบไหม ซึ่งเขาก็ไม่เคยพูดเลยค่ะ ซึ่งในตอนที่ปรับอะไรได้ยอมก็ยอมปกติไม่เคยยอมรู้สึกว่าเราถูกเสมอ ถ้าเธอรักฉันเธอก็ต้องเข้าใจฉัน เขาทำไปให้เรายอมเข้าไปจับมือแล้วก็ขอโทษคนแรกก็แปลกประหลาดมากค่ะ การขอโทษคือเหมือนกันเป็นเสียศักดิ์ศรีมาก แล้วเราก็ได้คุยกันแล้ว ได้ฟังอีกฝ่ายรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไง ทำให้เราได้โตขึ้นตั้งแต่ใช้ชีวิตมารู้สึกว่าเพิ่งจะเป็นผู้ใหญ่ตอนคบกับเขาค่ะ